โอ้ยโอ้ย น้ำพุ่งน้ำพุ่ง
นอนอย่างนี้ใช่ไหม อ้าวแล้วมันจะนอนสามคนได้ยังไงอะ เอ๊ะทำไมพักเจ็บ
เป็นไงบ้าง very good เลยเหรอ ตอนนี้ลมเบาแล้ว รถแบตหมด
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องNanaraChannel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะNanaraChannel ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เขายายเที่ยง
เขายายเที่ยงไร่อะไรคะ
ไร่คน
ทอร์นาโด ตรงข้ามคลองไผ่เลย เยื้องๆกองเชียร์ท่าเรือก็ไปเหมือนกันเห็นไหม
เลี้ยวซ้าย
กองเชียร์ท่าเรือ
ข้างหน้าเราเนี่ย
ใช่
เห็นสติ๊กเกอร์ท่าเรือ
ใช่
ท่าเรือเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร
เฮ้ยเมื่อกี้ เรามาผิดหรือเปล่าเมื่อกี้หนูเห็นป้ายเขาใหญ่ใต้
ฮะ เขายายใต้
เออ
ไม่ใช่ยายเที่ยงใช่ไหมเฮ้ยผิดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
<laughs> เราจะไปเขายายเที่ยงไม่ใช่ยายใต้
ยูฮ
ยาฮู
ู รถสไลเดอร์ โย ฝุ่นเยอะจุง
โอ้ยหมดทางนี้ละ มันเป็นทางฝุ่นละ
หมดทางอะไร
ทางลาดยาง
ต้องเป็นทางฝุ่นแล้วเหรอ
ใช่
ทางฝุ่นที่มี ก้อนหินเยอะๆเหรอ
เนี่ยรถวิ่งกันฝุ่นแดงเลย โอ้เมืองในหมอก
โอ้ โอ้โอ้มองได้ไม่เห็นเลยเข้าไปได้ยังไง โอ้โอ้ย โอ้ยรถอะไรน่ะรถก้ามปู
บักกี้
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
1 นาที 1 นาทียังกับวินาที โอ้โหต้องขี่รถอย่างนี้นี่ โอ้
อุ้ยมีกี่ก้นกระเทศ
บาป
ก้นกระเทศเลย หนูไม่กล้าหรอกงั้นอะ แต่เราต้องไปแคมปิ้งก็มีของเยอะเยอะ
นี่ไงภูผาม่านหมอกอ่ะ
ไป ภูผาม่าน บ้านหมอก เออ ไม่คิดว่ามันจะไกล
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
เลยนะ
เราจะนอนกันยังไงคะ
ก็นอนบนรถไง
เปิดยังพี่ไม่เปิดแล้วมั้งอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวรออุ่นนี่ก็ได้พี่เตาหมูกระทะมันเอาถ่านมา เอาหมูดีกว่า
นี่เหรอ ไปทั้งถุงเลย
ต่อเข้าไหมพ่อ
ตรงนี้พอได้ แต่ฝั่งนู้นอะแข็งปักเลย
ต้องใช้หินทับช่วย สู้แรงลมได้ไหม ก้อนหินสองก้อนเนี่ย จะสู้แรงลมไล่ทอร์นาโดได้ไหม
เริ่มเยอะแล้วเนี่ย แต่ของยายเหรอ
กดได้ พอไม่ต้องแรง
ยกถังตามมาเลย
อันนี้
เกะกะ
รู้ยัง
โอ้
จริงๆเนี่ยเราต้องเอารถบังลมนะเนี่ย หมายถึงว่าต้องรถฝั่งนี้แล้วก็
แม่ก็ยาก
ไม่ลมมันทางโน้น
ทางไหน
ลมมันจากทางโน้น
ขึ้นมันมาทางนี้ดิ
มาทางนี้ เราจะนั่งดูวิวอ่ะ จะเอารถบังลมทำไมอ่ะ
มันคือมันจะพัดของเรากระเด็นหมดไหมเนี่ย เอานะ
เราก็ต้องเก็บไง
โอ้ยใครจะเก็บเข้าเก็บออก
นารา แม่ทำหน้าที่เหนื่อยมากเลย นาราดู แม่ทำหน้าที่เหนื่อยมากเลย
อะไรอย่างนั้นบนนี้ รับไม่ไหว
อุ้ยไก่ตายไม่เห็น กินได้กินได้นะ ไก่อยู่บนนี้เก้าอี้หลานนั่ง กระดาษนี้กระดาษ เช็ดนะ
เก้าอี้ตัวนี้หนูขอใส่เองได้ไหม
ทำแบบนี้ทำแบบนี้ ลองดูที่กลางได้ไหม
เราออกมาเลยเหรอ
เอาต่อ
ทำยังไงอะ
มันบินมันจะมั่ว เราไม่รู้บินไหนบินไหนของใคร เขียนชื่อแล้วเขียน1 2 3 4 5
มีมาเยอะไหมล่ะชามอ่ะ ยายมีนะ
นี่ไง เนี่ยค่ะ
อ๋อมันไม่ติดมาเหรอ ไม่ต้องล้างใช่ไหม
ไม่ก็ล้างอยู่ดีแหละ
นั่งดู
มันไปหลายที่มันมาจากแก่งละลักแล้วไม่ใช่เขาจะเอาไปต่อ
อุ้ย
หงายท้อง
ไฟ
ขยับมาทางนี้หน่อย อย่าโยกอย่าโยกอย่าพัง ขยับมาทางนี้หน่อย
เออใช่ต้มน้ำด้วย เจ๊ไป ก็ต้มมา
อยากกินแป๊บซี่
เราเอาอันนี้มาด้วย เพราะว่าเราจะ ตรงนี้มันเป็นช่อง ตรงนี้มันเป็นช่องว่างอยู่ เราก็เลยต้อง เอาอันนี้มาเสริมเพื่อ จะได้ มันจะได้ นอนได้
นี่มัน ของโซฟาแล้วนี่นะ
ใช่
นอนดีไหมเนี่ย นุ่มเลยนะ โอ้ยนี่แข็งป๊อกเลย เป็นอย่างเงี้ยเจ็บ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  อันนี้แข็งป๊อกเลยอันนี้นิ่มมากมันจะเข้ากันไหมเนี่ย
พอก็ได้อยู่
เดี๋ยวเราก็จะเอา อันนี้มาปูใช่ไหม เราจะเอาอันนี้มาปู แม่นค่ะ จะนอนมาปรึ๊ดเป็นสไลเดอร์ แล้วเวลานอนอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันจะนอนสามคนได้ยังไงอะ
ได้สิ
หนึ่งสองสาม แต่มันเกิดบางคนก็ต้องมาตกตรงนี้ดิ ทำไงอะ มันก็ต้องมาตกตรงนี้อ่ะ เพราะที่นอนริมอ่ะก็ต้องแม่ก็ต้องตกตรงนี้แล้วพ่อก็ต้องตกตรงนู้นแล้วหนูไม่ตกเลย
แม่ครัวอยากกิน
ไปนั่งดีกว่า
แม่ครัวทำอะไรคะ
เออเด็กแมว
ไปที่แดดมันนั่น
ทำอะไรคะ
ไม่ไหวออกกาดึก
รอแดด
ทำไงต่อ
นาราไม่ถ่ายแบบนะเอาไหม
ที่นี่คือ ไร่ทอร์นาโด เขายายเที่ยง
พ่อ
หมากระทู้ โอ้ มาแคมปิ้งหมูกระทะกันเหรอเนี่ย
เดี๋ยว รอแล้วมันมีกุ๊กมาเชฟมา
อุ้ยเฮ้ยคีบเองถ้าไหนตกหนูคีบเองได้ไหมอ่ะ แม่พยายามให้มันตกเยอะๆใช่ไหม
ไงบ้าง
อร่อยไหมพ่อเนี่ย กินได้ไหม
ไงบ้างคะ นารา
อยากลองกินอ่ะ
อันนี้ไง
โอเค
นี่ของหนูเนี่ยกินได้เลย
แค่นี้เหรอ
จอย
อ้าว
มีอะไรให้ลูกจิ้มไหม
เฮ้ยทำไมมันตกอยู่เรื่อยเลย
อือหืออืม อืมเป็นไงบ้าง very good เลยเหรอ หมูกระทะนี่มัน very good เลยใช่ไหม อืม
ทำไมผักเจ็บ ผักเจ็บ
ไหนกินผักให้ดูหน่อยกินผักให้ดูหน่อย
ผักมันเจ็บใจมากเลยนะพอดูดิดูเลือดมันดิอี
ไหนกินผักให้ดูหน่อยกินผักให้ดูหน่อย กินผักให้ดูหน่อยค่ะ อือหือ นี่ โอเคกินได้กินเลย
ยังไม่จุ่มเลย
โชว์ ความฟินใช่ไหม ความฟินไหนดูการคีบตะเกียบสิ
ใช่
คีบได้ไหม
ที่ไม่ได้ล็อกชาตินี้
โอ้ยเก่งมากโอ้โห เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น ฟินสุดๆ
ไม่เอาเป็นรูปหัวใจเหรอ
แล้วแต่
โอ้
โอ้ คืนนี้เรานอนในรถกันนะ
มีพัดลมมีไฟมาด้วย
เราปิดประตูปิดเต็นท์ท้ายรถ ปิด
เอาวันนั้น
มันก็เลยแบบเงียบสงบเลยไม่มีลมเข้ามาเลย <laughs> ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวลองดูคืนนี้จะเป็นยังไง นี่เรานอนที่ไร่ทอร์นาโด1คืนโอเค
เป็นยังไงบ้างวันนี้นารา
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดี
สนุกไหม
สนุก
สนุกนะมาแคมปิ้งครั้งแรกเป็นไงคะ
ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้น นอนบนรถด้วย ฮะ <laughs> โอเค คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์
บ๊ายบาย
โอ้ลมแรงจริงๆเลย เรายังสะบัดพึบพับพึบพับไปหมด บรรยากาศยามเช้า นี่คือการปิ้งขนมปังด้วยกระทะ จะกินได้ไหม ทอดไข่ เอาแบบไม่ค่อยสุกนะ จะไหม้ไหม
ถ้าจะแบบไม่ค่อยสูงต้องใช้เนยอ่ะ
งั้นแล้วแต่ยังไงก็ได้ ให้กินได้แล้วกัน โอ้ยโอ้ย น้ำพุ่งน้ำพุ่ง โอ้ เงียบสนิท นี่คืออาหารเช้าของคุณแม่ คุณแม่คาโทริอ่ะ
นี่ค่ะ
มานานารา นาราตื่นมากินอาหารเช้าแล้ว
ใช้รูปหัวใจ
ตรงนี้เหรอ
ใช่บนขนมปังอ่ะ
ไอ้ยา
เออ เอาสองหัวใจสองชั้น ไข่นะเยอะนะ
มันจะหวานไหม
เยอะๆเลย เออ นั่นแหละ เออ โอ้
หวานจัดนะมันจะหวานจัดนะล่ะ อีกค่ะ โอเค ต่อไป
เอาอีกน้ำอีกเออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเผื่อน้ำไม่พอ โอเคพอก่อน โอ้ต้มมาม่า โอ้โหขนมปัง ปิ้งของแม่ ราดด้วยนมข้น ตื่นมาก็กินได้เลย
หัวยุ่งอยู่เลย
เป็นไงมะเมื่อคืนหนูนอนหลับไหมหลับสบายไหมคะ สบายเหรอ ต้มน้ำเสร็จแล้วเราไปจะดริปกาแฟ ช่วงนี้กินกาแฟดริปแบบนี้ไปก่อน <laughs> นี่กาแฟดริปสำเร็จ แดดไม่ร้อนแล้ว แล้วเรามีทาร์ปบังแดดอันรุ่นใหม่นี่ไง ลายสก๊อต <laughs> ทาร์ปบังแดดรุ่นใหม่ลายสก๊อต เยี่ยมไหม ตอนนี้ลมเบาแล้ว เมื่อคืนลมแรงมาก โดยเฉพาะตอนตีสองตีสามนี่
รถกระพือ
สะบัดพุบพับพุบพับไปหมดเลย
ดีนะที่ว่าให้ปิดผ้าตอนแรกจะไม่ปิดไงพอลงไปนอนแล้วแบบมันลมพัด
ไล่ทอร์นาโด
โอ้
รถแบตหมด ได้พี่คนนั้นมาพ่วงแบตให้
รถคันนี้
ใช่ คันไหนคะ โอเค ครับ